สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Light Up Your Life นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงชะตาประจำปักษ์แรก 1-15 พฤษภาคมของชาวราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กรกฎาคมถึง 12 สิงหาคมนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ มาค่ะ ดวงในช่วงปักษ์แรกนะคะ 1-15 พฤษภาคมของชาวกรกฎนะคะไพ่ประจำตัวคุณใบแรก Ten of Pentacles นะคะ ดูเหมือนว่าระยะเนี่ย2สัปดาห์นี้นะ เรื่องที่จะเข้ามาเป็นเรื่องสำคัญของคุณน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวนะคะนะเน้นโดยเฉพาะในด้านเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทอง การจัดการในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะนะมีการซื้อขายบ้านที่ดินนะคะ หรือมีเรื่องของการตกลงในเรื่องของการสร้างบ้านเจรจา กู้เงินมาสร้างนะคะ หรือว่ามีเรื่องของการพูดคุยนะคะ สร้างเรือนหอ การแต่งงานนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของครอบครัวเรื่องภายในบ้านเป็นหลักเลยทีเดียว แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องรับผิดชอบนะคะ ในเรื่องของเงินนะคะ เงินก้อนใหญ่ ทรัพย์สินก้อนใหญ่ในบ้าน บริหารจัดการกันนะคะ แล้วก็มีเงื่อนไขของคนอื่นๆนะคะ เข้ามาค่อนข้างเยอะนะ คนนั้นเอาอย่างนึง คนนี้เอาอย่างนึงอะไรเงี้ยทำให้คุณต้องมาเคลียร์ตรงนี้ค่อนข้างเยอะ ต่อมาในเรื่องของการเงินโดยตรงนะคะ Five of Cups นะคะ เรื่องของเงินทองทองบางสิ่งบางอย่างต้องบอกไว้เลยว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่คุณหวังมากนักนะคะ สมมติว่าคุณหวังไว้สัก100เนี่ย คุณอาจจะสมหวังสัก 30-40 อะนะ แล้วก็คุณก็ค่อนข้างจิตตกอยู่พอสมควรนะคะ รายได้อาจจะลดลงนะคะ หรือว่ามีการสูญเสียรายได้ตรงนี้ไปให้กับรายจ่ายอื่นๆที่คุณก็ไม่คาดคิดมาก่อนนะคะ หรือว่าคาดคิดไว้แล้วแหละ เตรียมใจไว้แล้วแหละ เพียงแต่ว่าพอมันถึงเวลาเกิดขึ้นมาจริงๆเนี่ย คุณก็เหมือนแบบคุณจิตตกอะคุณรับไม่ได้นะคะ น่าจะค่อนข้างเครียดเกี่ยวกับเรื่องเงินมากพอสมควร ต่อมาไพ่ในภพสหชานะคะ คุณได้ไพ่ที่แฮงแมนนะ ก็ต้องบอกไว้เลยว่าสังคมคนรอบข้างอาจจะเป็นสังคมในที่ทำงานหรือในกลุ่มเพื่อนฝูงของคุณเนี่ย ระยะนี้นะคะ ดูเหมือนว่าไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่นะคะ คบกันเจอกันก็แบบเจอกันแกนๆเนาะ บางคนมันก็อวด มันก็แบบว่าเหมือนแบบ <laughs> เรียกว่าเบียวใส่คุณอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้คุณรู้สึกแบบไม่ไหวว่ะอะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากจะเจอหน้าใครเลยนะคะเพื่อนฝูงบางคนหรือพี่น้องบางคนระยะนี้อาจจะมีปัญหาที่ค่อนข้างแบบยืดเยื้อยาวนานนะ อาจจะเป็นปัญหาหนี้สินที่ยังหาทางแก้ไขไม่ได้นะคะนะ คุณเองคุณก็ทำได้แค่เหมือนแบบช่วยรับฟังไปแค่นั้นเองนะคะ ต่อมานะสำหรับไพ่ในภพพันธุนะคะ คุณได้ไพ่ The Moon นะคะ บรรยากาศภายในบ้านภายในที่อยู่อาศัยเนี่ยจะไม่ค่อยโอเคนักนะคะ บางคนจะรู้สึกเหมือนบ้านมันอึบมันทึบๆมันอึมครึมนะคะนะ พยายามเปิดประตูเปิดหน้าต่างรับแสงรับลมบ้างนะคะ ช่วงเวลานี้นะคะนะ2สัปดาห์นี้อยู่บ้านจะนอนไม่ค่อยหลับสักเท่าไหร่หรอก แต่ถ้าหากว่าได้ย้ายที่นอนบ้างได้อะไรพวกนี้บ้างนะคุณน่าจะดีขึ้นนะคะ มีโอกาสด้วยว่าภายในครอบครัวคุณนะคะ อาจจะมีพ่อแม่พี่น้องบางคนเนี่ยสุขภาพจิตไม่ค่อยดีนักนะคะนะคุณอยู่ด้วยแล้วคุณก็ยิ่งเครียดเลยแหละนะ ต่อมาสำหรับไพ่ในภพปุตตะนะคะ คุณได้ไพ่ Strength นะคะ ไพ่ใบนี้บอกว่ากับเรื่องของบริวารพี่น้องบริวารนะคะ คนที่อายุน้อยกว่านะ ลูกน้องก็ได้หรือว่าสัตว์เลี้ยงก็ดีเนี่ย ช่วงนี้จะค่อนข้างดื้อเป็นพิเศษอะทำให้คุณต้องออกแรงในการกำราบอยู่มากพอสมควรนะคะ คนอื่นก็ทำไม่ได้ด้วยนะ มันเหมือนกับว่ามันมีแค่คุณเท่านั้นนะที่คุณสามารถจะจัดการได้นะคะ ก็พยายามใช้สติพยายามใช้ปัญญาในการแก้ไขนะคะ อย่าไปวู่วามนะยังไงเดี๋ยวปัญหาต่างๆเนี่ยเดี๋ยวคุณจัดการได้นะคะ อาจารย์มองว่าไพ่ Strength เนี่ยมันเป็นไพ่ของคนเก่งอยู่แล้วนะคะ ต่อมาสำหรับไพ่ในภพอรินะคะ Ten of Wands นะคะ ดูเหมือนว่าช่วงนี้เนี่ย ภาระของคุณต่างๆเนี่ยเยอะมากจริงๆนะคะนะไม่ใช่ภาระของตัวเองด้วยน่าจะเป็นภาระของชาวบ้านนะคะ เหมือนแบบเอาภาระของคนอื่นมาแบกไว้นะหลังหักเลยทีเดียวการงาน คุณก็ค่อนข้างแบบงกงานอยู่พอสมควร ไม่ยอมกระจายงาน ไม่ยอมกระจายภาระออกไปนะคะ ไม่รู้กลัวมันเป็นกลัวมันไม่ perfect เลยกลัวไม่เป็นคนสำคัญยังไงก็ไม่รู้นะ แต่ทีนี้ดูท่าทางว่างานเหล่านี้ที่คุณแบกไว้อะภาระเหล่านี้จะทำมันจะเข้ามากินเวลาของคุณแล้วนะ คือกินกระทั่งเวลาพักผ่อนกินเวลาส่วนตัว คุณจะไม่ไหวแล้วนะคะ อันนี้เตือนนะ ถ้าอะไรที่ทำได้นะคือกระจายให้คนอื่นให้คนอื่นมาช่วยเนี่ยที่อะไรทำได้รีบทำเลยตอนนี้นะ ต่อมานะคะไพ่ในภพปัตตนินะคะ คุณได้ Prince of Cups นะคะ เรื่องของความรักยังพอมีความชุ่มชื่นหัวใจขึ้นมาบ้าง คนโสดนะคะจะมีคนมาชอบเผลอๆเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนเราหรือว่าคนข้างตัวเราก็ได้นะหรือว่าคุณเองนะอาจจะมีแบบว่ามีอารมณ์มีความรักเกิดขึ้นในระยะนี้นะแต่ว่าเป็นความรักประเภทที่แบบรักนะแต่ไม่แสดงออกนะคะ จะเป็นระยะแบบนี้ ต่อมาสำหรับความรักของคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานกันแล้วนะคะ Prince of Cups นะคะ ดูเหมือนว่าแฟนคุณน่าจะเป็นแหล่งความสุขของคุณแหละนะเขามีโอกาสที่จะมีอะไรดีๆให้คุณนะชวนคุณไปเดทหรือว่ามีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่าง หรือจะมีเรื่องของการขอแต่งงานนะคะ คู่ไหนที่แต่งงานกันแล้วก็จะ พากันไปในพักผ่อนในที่ที่แบบว่าบรรยากาศดีๆ หรือว่าพาไปงานเลี้ยงนะคะ หรือว่าพาไปงานมงคลก็ได้นะคะ ต่อมานะคะสำหรับ คนที่มีคนคุยนะคะ Prince of Cups นะคะ ช่วงนี้บรรยากาศการพูดคุยก็ค่อนข้างดีนะ เขาอาจจะมีบางวันที่เงียบไปบ้างอะไรไปบ้างเงี้ย แต่ถ้าถึงจังหวะที่เขาได้คุยกับคุณแล้วอะรับรองว่าหวานสนิทนะคะนะ ก็ค่อนข้างแฮปปี้มีความสุขพอสมควร ต่อมาไพ่ในภพมรณะนะคะ Eight of Swords นะคะ ระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสายตานะคะ แล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับอุบัติเหตุของมีคมอะไรต่างๆที่อยู่รอบตัวคุณเนี่ยจะทำให้คุณเลือดตกยางออกได้ง่าย แล้วก็ระวังว่าจะไปติดอยู่ในที่ปิดทึบนะคะ เช่นติดอยู่ในลิฟต์นะคะ หรือว่ารถติดนานๆนะคะนะ แล้วก็ระวังปัญหาเกี่ยวกับน้ำนะคะ คือให้ระวังพวกประเภทแบบโรคน้ำกัดเท้านะคะ หรือว่าโรคความชื้นอะไรต่างๆด้วย ต่อมาสำหรับไพ่ในภพสุภานะคะ Queen of Pentacles นะคะ ดูเหมือนว่าระยะนี้นะคะ ผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้ใหญ่เพศหญิงเนี่ยนะจะให้คำแนะนำดีๆของคุณนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทอง หรือว่าเข้ามาช่วยวางแผนในเรื่องของการเงิน แก้ปัญหาทางการเงินให้ แก้ปัญหานะคะ แต่ไม่ได้บอกว่าให้เงินนะคะ คนละเรื่องกันนะคะนะแล้วก็การงานต่างๆที่เจ้านายเขาจะมาชี้แนะเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอ่ะเขาไม่ได้ลงมาช่วยทำนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะเป็นลักษณะของการชี้นิ้ว แต่นิ้วที่เขาชี้เนี่ยชี้ไปในทิศทางที่ถูกนะคะทำตามเขาได้มันจะโอเค ต่อมาสำหรับไพ่ในเรื่องของการงานนะคะ Six of Cups นะคะ แบบนี้เนี่ยเรื่องของการงานมีโอกาสว่าคุณอาจจะต้องกลับไปจัดการปัญหาเก่าๆ งานเก่าๆนะคะ ปัญหาที่ปิดยังไม่จบนะคะ หรือว่างานที่แบบเหมือนจะปิดจ็อบไปแล้ว แต่ก็ต้องกลับขึ้นมาขุดขึ้นมาแบบจัดการอีกครั้ง เคลียร์ปัญหาอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีโอกาสโดนถูกตรวจสอบย้อนหลังได้ง่ายๆนะคะ แต่อาจารย์มองว่าอันนี้คุณน่าจะจัดการได้นะ คือคุณไม่ได้แบบทิ้ง คือไม่ได้หมกเม็ดอะไร ถ้าไม่ได้หมกเม็ดอะไรไว้ข้างหลังเนี่ยคุณจะค่อนข้างโอเคนะคะ แต่ใครที่หมกเม็ดไว้นะคะ ดูท่าทางคุณต้องหาข้อแก้ตัวเยอะเลยทีเดียวแหละนะ ต่อมาสำหรับไพ่ในภพลาภะนะคะ คุณได้ Five of Wands นะคะ โชคลาภหรืออะไรหรือว่าสิ่งอะไรใด ๆ กับใครก็ตามที่คุณหมายตาว่าคุณจะได้ หรือว่ามีคนรับปากว่าจะให้คุณเนี่ยถ้าอุทางระยะนี้เป็นต้นไปจะมีคนมาแย่งนะคะ แล้วก็โชคลาภอะไรต่างๆ จะทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นด้วยนะแล้วก็น่าจะเป็นทุกขลาภพอสมควรนะคะ ต่อให้คุณไปถูกหวยไปถูกอะไรมาเงี้ย ก็อาจจะมีโอกาสที่ว่าคุณอาจที่จะ พอหลังจากถูกมาแล้วก็จะมีเรื่องของ การทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ เช่นเจ้าหนี้คนนั้นก็มาทวงนะคะ หรือที่บ้านโทรมาขอเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีแต่คนมาแย่งชิง ต่อมานะคะไพ่ใบสุดท้ายนะคะ King of Cups นะคะ ให้ระวังนิดนึงนะคะ ชาวราศีกรกฎเนี่ยระวังเสียอาการนะคะ ความสุขุม ความรอบคอบนะคะ ความใจดี ความนิ่งๆของคุณนะคะ ช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยนะมันจะร้อนเป็นพิเศษอะคือคุณอาจที่จะคีปลุกแบบนี้ต่อไปไม่ได้อีกแล้วนะคะ ที่ปรึกษาของคุณบางคนนะคะ คุณอาจที่จะพบว่าเขาเนี่ยให้คำปรึกษาผิดๆของคุณมากับคุณมาตลอดนะคะ หรือคุณพบว่าไอ้สิ่งที่คุณเคยทำตามใครต่อใครเขาไว้นะหรือว่าทำตามอาจารย์ทำตามแบบผู้รู้นะคะ หลังจากนี้ไปเนี่ยคุณจะรู้แล้วว่าไอ้สิ่งที่คุณตามมาตลอดเนี่ยมันเป็นเรื่องแบบ เรื่องโกหกหรือว่าเรื่องกุขึ้นหรืออีกอย่างอีกในหนึ่งก็คือคุณจะเสียหายจากการทำตามเขาอะค่ะนะคะ ก็โอเคนะ จบไปแล้วสำหรับดวงในช่วง 1-15 พฤษภาของชาวราศีกรกฎนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปเนี่ยให้อาจารย์ด้วยนะคะนะเพิ่มเรียกว่าเพิ่ม engagement ให้อาจารย์นิดนึงนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ID มาได้เลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย